ออกมาแจ้งความดำเนินคดีหรือเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นนะคะ
อ๋อ <laughs>
จะถูกทำร้ายก็คือถูกตบไม่จบไม่สิ้นเหมือนที่น้องเขาบอกค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะ
จะถูกตบถูกอีกค่ะ
วันนี้ก็ยังอยู่ที่เชียงรายนะครับ
วนเวียนมาอย่างนั้นน่ะอุ๊ยทำไมยิ่งใหญ่จังเลยอ่ะ
อยู่ที่เชียงรายตอนเช้าๆนะครับ ตื่นขึ้นมาก็กาแฟนะครับกาแฟนะ
คือไม่โอ้วันดีคืนดีไม่พอใจใครอยากจะไปตบทำร้ายร่างกายเขาก็ได้แบบนี้หรือเปล่าคะ
กาแฟสำหรับผู้สูงวัยนะครับ
คุณมิ้วบอกว่าตำรวจเรียกสองฝ่ายถูกไหม
ถูกต้องให้ไปไกล่เกลี่ยกันก่อน
กาแฟสำหรับผู้สูงวัยนะครับ
ค่ะ
ยังเหมือนเดิมนะครับ
ด้วยและปรากฏว่า
ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน
ท่านผู้ชมฮะ
ของประเทศไทย
ที่โรงพักมาเจรจาไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหาย
หรือต่างประเทศ ก็ดื่มกาแฟ
ตำรวจได้อ่านหมายจับให้จ๊ะฟังเลยดูจังหวะ
ทุกวันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะ หกโมงกว่าๆตื่นแต่เช้าแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของที่อาจารย์จะอยู่ที่เชียงรายนะ <laughs> ไม่ใช่วันสุดท้ายอย่างอื่นนะเออ อ่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ อ่า อ่า เห็นหมดไหม อ่า บรรยากาศรอบๆอันนี้อยู่ที่ห้องครัวนะ ห้องครัวห้องรับประทานอาหาร นะครับประมาณนี้นะครับ เช้าเช้าวันนี้ก็วันนี้จะเตรียมเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ ไปเที่ยวเชียงรายสามวัน แปดเก้าสิบ
นี่คือจังหวะท่านผู้ชมที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสภคลองหลวงนำกำลังออกไปจับกุม
วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเอ็ดเหรออืมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันวันวันวันพุธนะครับ วันพุธก็พบกันตามปกตินะ
กายและกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพนะฮะโดยจ๊ะบอกว่า
อืม ไวน์หมดไวน์เหลืออยู่สองขวดมั้งไวน์
กรณีทำร้ายร่างกายน้องเตต้าด้วยการใช้รองเท้าตบหน้าเมื่อปี หกหก แต่ปฏิเสธฮะอ้างว่ามารับเพื่อนไม่ได้กักขังหน่วงเหนี่ยวและออกมาจากจุดเกิดเหตุก่อนจะมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น
อืม
เรื่องทั้งหมดจะขอชี้แจงในชั้นศาลแต่ปรากฏคุณมิ้วท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.คลองหลวงทำงานกันอย่างขมักเขม้น
เดี๋ยวรินเบียร์อีกกันเดี๋ยว
นอกจากจะมีการจับกุมจ๊ะเพิ่มแล้ว
คลิปนี้ก็สวัสดีตอนเช้าเฉยๆนะไม่มีอะไรมากนะครับ
ไปจับอีกสี่คน
สวัสดีตอนเช้าเฉยๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
สี่คนสองจุดมาดูจุดนี้กันก่อนไปจับกุมทางด้านแบมฮะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะพาไปเดินดูข้างนอกคลิปต่อไปนะคลิปนี้มาดื่มกาแฟเฉยๆนะ
นางสาวแบม กับทางด้านนาย ฮะ ข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์ทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยวเสื่อมเสียเสรีภาพโดยทั้งสองคนพบว่าอยู่ในเหตุการณ์ร่วมกับทีมนี่แหละทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยวเตต้าเมื่อปี
อ่านี่นะครับ
หกหก และยังอยู่ในคลิป
เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว
รุมทำร้ายน้องบอยบริเวณลานจอดรถคอนโดจนสลบด้วยฮะ
ถึงบ้านก็คงประมาณสัก สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนี่มั้ง ครับโอเคก่อนนะครับ เช้านี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็มาดื่ม เบียร์เล่นๆ ก่อนจะออกเดินทางนะครับประมาณนี้นะครับ จบทริปวันนี้ อีกคงอีกหลายปีอยู่มั้งค่อยจะได้มา
เองก็บอกไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คราวนี้เป็นทางเชียงรายจะไปเที่ยวบ้านอาจารย์แล้วคราวนี้ลูกๆหลานๆจะไปเยี่ยมบ้านอาจารย์
อย่างมิดชิดเลยแล้วก็ไม่ได้ต่อสู้
คราวนี้ปันเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานะครับ โอเคเท่านี้ก่อนนะครับ
ยังไม่จบอีกสองรายตำรวจไปจับพร้อมหมายจับของ
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาเที่ยวอีกรอบหนึ่งครับ